เรื่องนี้แน่นอนค่ะว่าเดือดร้อนกันให้วุ่นเลยค่ะ ออกมาประกาศตามหาคู่รักหนีทัวร์เกาหลีนะคะ อยากจะให้กลับมาประเทศไทยด่วนเลย หัวหน้าทัวร์เขาอาจจะเดือดร้อน เพราะว่าอาจจะต้องมีการโดนห้ามเข้าที่เกาหลี 5-10 ปีเลยค่ะ เรื่องนี้แน่นอนค่ะว่าเดือดร้อนกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเพจ Facebook ก็คือ Happy Together ค่ะ ได้ออกมาโพสต์ข้อความบอกว่าหลังจากที่เหมือนมีคู่รักคู่หนึ่งค่ะ ก็คงจะไปเที่ยวกับทัวร์ปกติที่เกาหลีนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยหนีทัวร์ที่เกาหลี เขาก็ออกมาบอกว่าอยากจะฝากให้แชร์ต่อค่ะ หรือว่าท่านไหนที่รู้จักลูกค้า2ท่านนี้คือคุณจุดๆและก็คุณจุดๆ2คนนี้รบกวนแจ้งลูกค้าเดินทางกลับไทยด่วนนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยได้หายไปจากที่พักของทัวร์ตอนประมาณ 2:00 ของวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถติดต่อได้ หากท่านไหนรู้จักลูกค้า2ท่านนี้ รบกวนช่วยแจ้งลูกค้าด้วยว่า หากลูกค้าไม่กลับไทยภายใน 90 วัน หัวหน้าทัวร์จะโดนแบล็คลิสต์ห้ามเข้าเกาหลี 5-10 ปี เนื่องจากว่าหัวหน้าทัวร์เนี่ย เหมือนเขาก็ทำการช่วยการันตีให้ลูกค้านะคะว่าเนี่ยให้ผ่านตม.ให้อะไรเรียบร้อยแล้วเพราะว่าลูกค้าได้มีการโชว์หลักฐานเป็นพวกทะเบียนสมรสข้อมูลแล้วก็รูปถ่ายเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวรวมถึง statement นะคะยอดเงินในบัญชี 300,000 บาทอะไรทำให้หัวหน้าทัวร์เนี่ยเขามั่นใจว่าเขาคงแบบไม่แอบไปทำงานอะไรอย่างนี้หรอกแล้วก็เลยตัดสินใจการันตีลูกค้าให้ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าทางทัวร์ได้มีการแจ้งทางตม.เกาหลีเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเนี่ยเราไม่ได้มีส่วนรู้เห็นนะ อีกทั้งทางเราก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานด้วย และทางเราเนี่ยจะเหมือนว่ามีการแจ้งความดำเนินคดีกับลูกค้าทั้งสองคนไปแล้วด้วยในขั้นตอนต่อไป อันนี้เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ทุกบริษัททัวร์เนี่ยแจ้งหัวหน้าทัวร์ว่าห้ามเซ็นการันตีให้ลูกค้าเด็ดขาด เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่ทราบกันดีว่าถ้าลูกค้าไม่กลับพร้อมกับทัวร์เนี่ยทางหัวหน้าทัวร์จะต้องเป็นคนรับผิดชอบและโดนทางเกาหลีแบ็คลิสต์ไปเลยค่ะไม่สามารถเข้าไปทำทัวร์ไม่สามารถเข้าไปที่ประเทศเกาหลีอีกต่อไปได้ 5-10 ปีไม่ใช่ระยะเวลาสั้นๆนะคะคุณผู้ชมคะหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปได้ไม่นานค่ะก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นบางคนก็บอกว่าโหแค่นี้มันก็ยากเข้าไปยากพอสมควรแล้วขนาดดารายังเข้าไปยากเลยคุณยังจะมาทำแบบนี้อีกเหรอการทำแบบนี้เนี่ยทำให้คนที่เขาอยากไปเที่ยวหรือทำให้คนที่เขาตั้งใจจะไปเที่ยวจริงๆเข้าประเทศได้ยากไปอีกนะเห็นใจหัวหน้าทัวร์เลยค่ะสงสารหัวหน้าทัวร์มากๆเลยคนที่อยากไปเที่ยวเขาก็อยากไปจริงๆคุณมาทำแบบเนี้ยคุณแบบไม่โอเคเลยนะแล้วคนแบบเนี้ยมันก็จะทำให้แบบว่าคนที่เขาตั้งใจจะไปเที่ยวอยากจะแบบไปทำนู่นทำนี่มันก็จะ เหมือนเข้าประเทศคนอื่นเขายากเข้าไปอีกนะคะแล้วก็บางคนก็บอกว่าอยากจะขอให้ตามให้เจอนะคะใครที่รู้จักสองคนนี้เนี่ยรบกวนบอกเขาเถอะบอกให้เขากลับมาเถอะมันจะทำให้คนอื่นเขาลำบากไปด้วยแน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้ลำบากกันแน่นอนลำบากกันไปหมดเลยจริงๆค่ะ